ลมพัดมาแรงแรงพาเสียงห้องในใจ แต่บ่มีใครได้ยิน
อืม
นอกจากโตเฮาเอง จำได้บ่ว่าสัญญาไว้กับใจ
อืม
ว่าจะสู้ต่อไปแม้หักสิพัง หอยยิ้มที่เคยมีมันสิจางลงไป แต่หัวใจยังเต้นอยู่เพื่อฮอดวันใหม่ บ่ไหวก็ต้องไหวน้ำตาไหลก็ต้องสู้ เฮ็ดจังใดก็
ดูแกเรตเบลผมแบ็กซ้ายอะ
เดียวนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องภาณุพงศ์
มีใจให้
ดูแกเรตเบลผม
ต้องหา
โคตรปั่น
ตัวเอง
โอ้โหโชว์ไทม์มา
บ่ถอย
เฮ้ยสาย showtime นะเนี่ย ดูแกเรตเบลผม
จะบ่เห็น
โคตรซิ่ง
ก็อย่าฝืนหัวใจเพราะความจริงใจบ่
อัพเป็นสายกองหน้า
ยังมีค่าอยู่เพราะฝนตกลงมาอย่าลืมเด้อคำนี้จากใจ
ผมหลับเพิ่งตื่นพี่
อืมโยม หลับเหรอ อ๋อดีเจ อืม วันนี้พ่อแม่โฮทับไปอีกไหม
ง่วงมาก
อืมพี่ก็เพิ่งตื่นเหมือนกัน
Hello, everybody, and welcome to today's match.
รับคิว1-1อยู่เนี่ย
4:30ครับ เอาไป
โอเคครับ อืม เฮ้ย อืม สวย เสียบสายชาร์จปุ๊บ มีอาการทันที เบลซิ่งเบลแซดเบลโคตรซิ่งเบลโคตรแซด
พี่ 3-3เล่นเปล่าครับ ซักตา
เล่น เล่นครับ อันนี้รับคิวเขาอยู่ครับ เชฟเชนโก้แซด โดนดัก ใคร เป็นเราสินะ
ผมคิดว่าไม่ทันเวลาเร็วมาก
โอ้เรียบร้อยโดนฮะ 1-0 ฮะ ผมคิดว่าไม่ทันเวลาเร็วมาก ใช่ คิวเดียวเอง
The goal scorer for Germany after 18 minutes is number 18, Ousmane Dembele.
เอาวางเงี้ย หลุดจัดเลยอะลูกเนี้ย พวดไปหน่อย <laughs> อืม อืม เอา
นะพร้อม stream แล้ว
ยกเด้ อืม เอา โอ้โห หลุดแล้ว ยก นั่นแหละ นิ่มๆ นี่ เห็นละวิ่ง ปึ๊บ
The goal scorer for Milan after 29 minutes is
เสร็จ
number 9,
โอ้โห
Andrei Shevchenko.
จ่ายไหมคลายเดียวเท่าไหร่
Andrei Shevchenko.
โอ้
Andrei Shevchenko.
เอา สวย ไปแล้ว บิวสายแซด โอ้โห เอ้ย เอาวิ่ง เบลโอ้โหแกเรตเบลเป็นไงเบลกองหน้า <laughs> เบล LB อะ เบล LB อะเนี่ยฮะ วิ่งสอดไปยิงได้เหมือนกันเนี่ยทับสายกองหน้ามา
The goal scorer for Milan
พี่ตื่นเพราะไปรับลูกเหรอครับ
minute is number 18,
พี่ตื่นเพราะพี่ต้องมา
Oh,
ไลฟ์เกมครับ
Gareth Bale. Gareth
แกเรตเบลโอ้ย
Has been indicated.
เอา เอา งองแงงไปงองแงงมาจะเอา จะโดนซะอย่างนั้นฮ่า โอ้ แกเรตเบล โอเค
We would like to inform you that CCTV is now in operation for your safety.
ที่สกอร์
Substitution in progress.
ไปละ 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 โอ้ยโดนดัก เออโอ้ย เซ็ต
อืม
อุ๊บ โอ้โห เวนลูนี่ นี่ยิงท่าแปลกๆแต่มันก็เข้านะ มันยิงท่าแปลกๆแต่มันก็เข้านะ ฮึบ ดักโอ้ เช็ดโอ้โอ้ เตะทิ้งไปเลย เกือบโดน เร็ว อุสมานนะนี่อุสมาน สวยครับ บุฟฟอน บุฟฟอน เอาข้างไป
เกือบแพ้
แทง โอ้เอ้ยมันไม่เข้าใจกันรวมทั้งผมด้วย นี่ไง เซต นี่ไง ตัวตึง นี่ไงตัวตึง ไป ไปไป เอ้ย เอาแล้ว ไปแล้ว โอ้โหเซต เอา สวย
เล่นตึงเนอะว่ะ
ไปแล้วว้าวม้วนม้วนม้วนหนึ่งทีก็จ่ายให้จ่ายต่อ อุ้ย
วันนี้ตอนเช้ามืดทำกำไรจากหุ้นไป 7,000 กว่าบาท โอนให้แม่ 6,500 เหลือ 400 กว่าบาท 555
อ๋อเอ้ยเล่นหุ้นเหรอน้อง เก่งจังเลยอะ โอ้โห มิสเตอร์เอ๋อ เกือบโดน บอลชนหลัง
ใช่พี่
โอ้มิสเตอร์เอ๋ยเฮ้ยเก่งว่ะน้อง ลูกศิษย์ CK ปะเนี่ย ลูกศิษย์ CK ปะเนี่ย
ผมปิดไม่ทันเกือบได้ 10,555
เออเฮ้ยดีใจด้วยดีใจด้วยเฮ้ยอะไรเนี่ย ส่งง้องง้องแงงแงงอยู่เนี่ย วิ่ง
อยู่ทีมผมไหมครับ
อยู่ครับ <laughs> อยู่กับพี่ เออจริงๆนะพี่เออพี่เก่งอย่างทีม อยู่กับพี่ผมไม่แพ้เลยอะ เมื่อคืนเราก็จัดเขาใช่ไหมล่ะ
แอดนาคลอปปูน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 
เมื่อคืนเราก็จัดเขาใช่ไหมล่ะเออ ขอบคุณหลวงพี่ครับหลวงพี่คาสโนวาแม่ชื่อไม่น่าเป็นพระ <laughs> ชื่อไม่น่าเป็นพระ
Now with a quick
@EIH ก็มาดิครับ555 สุดยอดท่านไว้เล่นใหม่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
3-3 สักตาพี่ 5,555
มามามา เออ3-3นี่แหละนี่แหละมาพี่นักรบพร้อมยัง พร้อมยังพี่
เดี๋ยวไม่ทัน
เน็ตช้าเออมัน
เน็ตช้า
มันหน่วงเนาะมันหน่วงเออมันหน่วงผมก็หน่วง ผมก็หน่วงเหมือนกัน แต่อดทนรอเซิร์ฟอดทน
เล่นด้วยครับ
มาอีก ภาณุพงศ์
มามาเล่นก่อน
อ๋อ
เข้าเกมก่อนพี่
ปา จะทันไหมเนี่ยไอ้หนม ดีเจจะทันไหมเนี่ย ผม